มาอธิบายการลงไม้นี้นะคะ ไม้นี้เราเห็นว่า กราฟแท่งนี้แท่งสีเขียวแท่งนี้ ลงมาแล้วก็ดีดขึ้น ประกอบกับว่า ตรงนี้ค่ะมันเป็นเส้น แนวเส้นกริด แล้วก็เลยตัดสินใจว่าถ้ากราฟแท่งสีแดงแท่งปัจจุบันเนี่ย ลงมาปุ๊บ ถึงเส้นกริดเราจะกดขึ้นนะคะ แต่บังเอิญว่าลงมาไม่ถึงแต่ก็ โอเคแหละแต่ก็ถือว่าลงมาความจริงลงมาถึงแล้วแหละแต่จังหวะที่เรากดนะ กราฟมันดีดก็เลยทำให้ได้ราคาตรงนี้ นะคะแทนที่จะได้ราคาตรงนี้ นะ อันนี้ก็เป็นการกดแบบทิ้งไส้เหมือนกัน ไม้นี้ก็ชนะไปแล้วนะคะ ต่อไป ไม้ที่สอง ไม้ที่สองเดี๋ยว เราดูกราฟ มาดูไม้ต่อไปนะคะ อันนี้เนื่องจากเรารอกราฟค่อนข้างนาน เราก็เลยตัดคลิปมาให้นะคะ แต่ก็ยังคงเป็นกราฟเดิมนะคะ ก็มาดู อันนี้ ถึงแนวเส้นกริดข้างบนแล้วค่ะ อันนี้คือไม่ได้ตีแนวให้ดู แต่ก็ น่าจะมองเห็นกันเนาะ แนวเส้นกริดด้านบน กราฟขึ้นไปถึงแนวเส้นกริด เดี๋ยว เราจะกดลงนะคะ รอให้ถึงแนวเส้นกริดแล้วเราก็จะกดลง อันนี้เรากดลงวินาทีที่หนึ่งนะคะ วินาทีสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูว่ากราฟถึงแนวต้านเส้นกริดแล้ว กราฟจะสามารถดีดลงได้หรือเปล่านะคะ ตามที่เราคาดการณ์ รอดูกราฟกันนะคะ แพ้ไปนะคะแพ้วิสุดท้ายนะคะ สำหรับไม้ที่สอง ไม่เป็นไรก็ เดี๋ยว ดูใหม่ กราฟก็ ทำเทรนขึ้น อันนี้เรากดขึ้นเราคาดว่ากราฟจะขึ้นเลยกดขึ้นตามกราฟนะคะ แต่บังเอิญว่ากดขึ้นปุ๊บกราฟก็ดีดลงมาพอดีเลย ก็เลยคิดว่ากราฟไม่น่าจะขึ้นแล้วเพราะมีการดีดแรง ก็เลยแก้ไม้โดยการกดลง2ไม้นะคะ ก็ที่กราฟกดลงเพราะว่า 1 กราฟถึงแนวเส้นกริดเราแล้วพอถึงแนวปุ๊บกราฟดีดลงทันที มีแรงดีดลงเยอะ นะคะมีแรงขายค่อนข้างเยอะ ก็เลยคาดว่าน่าจะลงยาวให้ได้ก็เลย แก้ไม้โดยการกดลง2ไม้นะคะ ก็ทำให้กำไรไป โอเค ก็มาดูไม้ถัดไปนะคะ ไม้ถัดไปอันนี้เราวิเคราะห์ไว้แล้วแหละว่ากราฟแท่งก่อนหน้าคือแท่งสีแดงที่เรากดเนี่ยแท่งสีแดง มันลงมายาวเป็นการกลืนกินแล้วก็ชนแนวปลายไส้นะคะ ทีนี้ก็คือวิเคราะห์ว่า ถ้าเกิดมีการกลืนกินแล้วชนแนวแท่งถัดไปต้องเป็นสีตรงกันข้าม นะคะ เราก็เลยทำการ กดขึ้นโดยการใช้เทคนิค กลืนกินและชนแนวนะคะ อันนี้ก็คือ รอดู ว่าจะชนะหรือเปล่าก็ กราฟก็ขึ้นเขียวไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละนี่ก็ชนะไป สำหรับไม้นี้นะคะ ก็มาดูไม้ถัดไป มารอดูไม้ถัดไปนะคะ ก็นั่งดูกราฟแล้วก็ อ่านกราฟไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ วิเคราะห์ว่า เราจะใช้เทคนิคอะไรกด แล้วก็ดูแรงของกราฟดูบริบทของกราฟด้วยนะคะ นอกจากการอ่านกราฟแล้วต้องดูแรงดูบริบทของกราฟ ดูแนวดูเทรนด์ ไม้นี้ก็คือเป็นการกดที่แนวนะคะ คือกดที่แนวรับ ตรงนี้ เนี่ยตรงเส้นแนว ตรงนี้ พอกราฟมันลงมาถึงแนวปลายไส้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แถวๆนี้ พอมันมาถึงเราก็กดเลย แล้วก็พอดีว่า มันเป็นวินาทีที่ 30 พอดี ก็เลยเป๊ะ ก็เลยได้เวลาที่เป๊ะ แล้วก็ได้ราคาที่ตรงจุดที่เราต้องการพอดีเลยนะคะ สำหรับไม้นี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ การเทรด อันนี้เรารอกราฟค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ โอเค ชนะไปแล้ว สำหรับการเทรดวันนี้ก็ ขอรีวิวแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม